ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ฮะ
ก็เจียวออกอีหลีบ่เนี่ย
เขาอ๋อมันก็หลอกเขาปาดไปปาดมามันบอกปาดไปปาดมาเขาออก ถ้ามันทางนู้นมันชุ่มอย่างนี้นะเราปลูกได้ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้เลย
แข็งมันไถว่าเขาพร้อมนี่ซื่อๆนะ
มันแห้ง มันแข็งให้ฝนลงฝนแรกลงสักทีนึงเราค่อยไถก็ได้ไม่เป็นไรเพราะตรงนี้ฝนมันลง
อันนี้ปลูกเดือนไหนครับ
ก็คงฝน
ต้นฝน
ต้นฝนก็คงจะให้เขาแหละมาปลูก
ปาด <laughs>
นั่นแม่ให้ห่างหักไปก่อน
โอ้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 
นั่นละ โอ้ยไม่เหลือหรอก
ลูกปืนคัดท้ายแตกนะครับ
ฮะ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะถ้าทำอย่างนั้นลูกปืน กระเด็นออกเลยนะ
ไม่ไหวแล้วสิ
ครับเนี่ยไอ้คัดท้ายไอ้วิ่งตามฐานนะ
ไถป่า แต่ไม้แดงเขาเอาไว้เขาให้เอาไว้3ต้นเนี่ยแล้วคนนั้นเอาออกโลดถ้าออกได้
อ๋อ กี่ไร่ครับพ่อ
ประมาณ3ไร่เศษแต่เจ้าของว่า3ไร่
เอาถึงนู่นเลยเหรอ
นู่นแหละตรงไอ้หลักเสาไฟไหมขาวๆ ทางโน้นก็เป็นอีกเจ้าหนึ่ง ของเขาก็แดนป่านี่ไง
โอ้ อ่ะคลิปนี้ก็มาดู 5610 นะครับผมจอนเดียนะครับผม75แรงม้า จะล้มต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความแรงกันนะครับผม ต้นนี้นะครับไม่ใช่ต้นนั้นนะต้นนั้นไม่ได้เอาออกนะครับแต่จะเอาต้นนี้ออกนะครับ น่าจะเคลียร์ลิงพื้นที่โอ้ยควันมาละ <laughs>
น่าจะถ่ายใหม่ปลูกใหม่ มดแดงเยอะ
ดันเขาพุ่นดิดันเขาพุ่นดิ
ดันนี่ก็เอาออกมานี่ละก่อน
ใช้ไร่ละเท่าไหร่ครับ
ทั้งไถทั้งปลูกแล้วแต่มันจะเอานอมนุษย์
โอ้ พันเท่าไหร่
ทั้งหลายทั้งปลูกมันก็ ตกพัน
พันเท่าไหร่
แปด
1,900
9นี่แหละ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
<coughs> โอ้ย โอ้ยควัน ทำไมมาทางนี้ครับควัน เฮ้ย เอาไปเนี่ยเอาไป อ่ะ ก็มาดูความแรงกันหน่อยนะครับ จะทำอะไรเนี่ย
หาลายอยู่
หางชนเอาอะไรบ่
ดูก่อน ดัน
น่าจะ หักกิ่งที่มันเล็กๆออกนะครับ เนี่ยไอ้พวกแขนงอะไรมันเนี่ย
เขาจะหาวิธี ดัน
โอ้ โอ้โอ้ เออขอทาขอทา
ก็ดัน
<laughs> เฮ็ดเท่เลยวะ
เดี๋ยวได้เห็นตรงนี้
แต่ถ้าชนไปทั้งหางมันเลยไอ้ลูกปืนคัดท้ายมันกระเด็นออกเลยนะครับ
ถ้าเด็นไม่รู้จักว่าไม่ถูกจังหวะเด้
ครับ โอ้ มันจะทิ่มคนขับมั่งนี่ เนาะ ก็เลยเอาออกก่อน
เอาออก
เพราะว่าจะดันฝั่งนี้ไง นะครับ
เดี๋ยวเขาก็ถ่ายป้า เกี่ยวแล้วตอนนี้
ครับผม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ยกโควต้าว่า
เดี๋ยวพาไปดู MU 55นะครับ แรงกว่านี้อยู่นะครับ คนขับนี่ยังโหดเลยนะครับ
ต้า โควต้า
<laughs> ครับ ถ้าขับเบาอย่างนี้ก็ ดอกยางก็ไม่หมดไวนะครับนี่ขับใจเย็นอย่างนี้ เพราะว่าอัตราการฟรีทิ้งมันไม่เยอะนะครับ กำลังลงล้อนี่ไม่ค่อยฟรีทิ้งนะครับ
ไม่ได้
ใช้กันยาวๆครับผม
ทำไม่ได้แบบ แรงมากค่อยทำไปอย่างนี้
ครับ ก็ถือว่าคนขับใจเย็นอยู่นะครับ ก็ถนอมรถ ดีนะครับ เนี่ย เจ้าของขับเองครับผม ตัดรากแล้วนะครับผม ตัดลูกตัดหลานมันแล้ว
ลากให้ขาด
<laughs> โอ้
ตัดให้ลึกไปด้านหนึ่ง แล้วก็จะดันมันก็จะออกง่ายถ้าไม่ออกจริงก็สับทางนี้อีก
ครับ โอ้สับด้านเดียวพอ
น่าจะลงอยู่นะ
ครับ
มันก็ลงกว่าด้านนี้ด้านโน้นก็โอเคไม่ขาด
เห็นไหมครับ รถคีบกับไอ้รถลากของเสียว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ประมาณ100 เมตรทำงานอยู่ผมไปถ่ายมาเมื่อเช้า ตอนบ่ายก็พามาดู5610นะครับ โอ้
พ่อยังเกี่ยวข้าวอยู่มั้ยล่ะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จหมดแล้วข้าวตัวเองก็เกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี่แหละครับ
ใช้รถเกี่ยว
2 ทุ่ม <laughs> โอ้
มันมีสี่มือไม่จับสี่มือ มันไปอีกรอยสองรอยอยู่ นู่นนะที่นู่นนะเก่งจอนเดียร์เหมือนกันแต่เขาต้นไม้ใหญ่กว่านี้นะ เขาตัดรากไปตัดรากมา
ครับ
ดูว่าตัดให้มันลึกไปแถบ ตัดทีละรากของรากรากละแขนละขาแล้วดึงไปดึงมา เดียวดันลงใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
ใหญ่กว่านี้ ดันลงเลย
โอ้
จอนเดียร์เนี่ย
โอ้มันตัดสี่ด้านเลยนะ
แต่บางทีรากมันไม่อยู่อยู่ด้านไหน
ถ้าผมทำผมตัดฝั่งเดียวพอ
เนาะ
ฝั่งนี้ถมดินขึ้นแล้วก็เอารถขึ้นไปชนกลางลำมันนะกลางลำต้นมัน มันจะเป็นแรงกดนะ
เออ
ไม่ใช่แรงดันนะทีนี้
เออ
ครับแล้วมันจะทำให้รถเรามันแรง ดันสูงๆอ่ะ
แล้วแต่มันคนละสูตรไง
ครับ
สูตรใครสูตรมัน ได้
เพราะว่ามันต้นไม่ใหญ่ไงแต่ถ้าต้นใหญ่ก็น่าจะขุดอ้อมแบบนี้แหละ
เออ ไม่กล่าวว่าจะลองดันดู ว่ารากมันมีข้างไหม
โอ้
รากอยู่ด้านหนึ่ง
เวลาดัน มันอาศัยแรงงัดเอาเนี่ย งัดลาก มันจะทำให้รถมันไม่แรงไง โอ้ติดครับผมติดใบมีดด้านหน้า โอ้ติดอะไรวะ โอ้ ล้อมันลอยครับ มันเลยติด นี่ น่าจะเอาแล้วนะครับเนี่ย เอา
รากอยู่ฝั่งนี้
โอ้ ขุดลงขุดลงแบบนี้ มันจะทำให้รถเราเปลืองกำลังนะเวลาดัน แรงม้ามันก็เต็มอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่ามัน แต่ใบดันหน้ามันจะปักลงดินเกินนะครับ ถ้าต้นไม้มันยังยืนต้นแบบนี้อยู่แบบที่ไม่ได้ตัดต้นออก
โตเก่า
มีแค่ตอเนี่ยดันครึ่งต้นเลยนะครับดันดินขึ้นสูงๆ
ตอเก่ามันมี
ขึ้นไปเหยียบครึ่งต้นเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ
รากมันอาจจะอยู่ด้านนู้น
อ่ะ
เนี่ยด้านนี้
มันก็คนละสูตรนะครับ
รากน่าจะอยู่ด้านนี้
แล้วก็ดูเสียมดแดงเขาจัดให้นะครับ
รากอยู่ด้านนี้ นี่ตอเก่ามันแตกขึ้นมาไงตอนนี้ มันหุ้มตอเก่า
โอ้ยเดี๋ยวจะได้เอาเบี้ยวมาเนี่ยเบี้ยวดึงลงเหรอ
ฮะ
เอาเบี้ยวมาดึงลงไงกว่า
อะไรดึงลงนะ
โอ้ยเบี้ยวมาดึง มัดดึงลงเหรอ
แบบใด
อ๋อแต่
อ๋อเอาเบล
ลงได้อยู่หรอ
ไม่
ครับ
มีตอเก่าไง
ใหญ่ปะ
ดูตอเก่าด้วยใช่ไหม
ตัวใหญ่ปะ
ตอเก่าอันนี้มันขึ้นแตกขึ้นมาหุ้ม เพราะว่าเขาจะเอาอะไรมาดึงก็ไม่รู้มันจะมีที่ดึงอยู่
เอาเบล
เดี๋ยวดึงเขาว่ามันจะ
ดึงมันก็แรง
ดึงมันก็ล้มลง
แรงมาเต็มที่ครับ
ว่า
เพราะว่าถ้าตัดรากนะ เสียว เสียวกว่าการดึงก็คือมันจะล้มฟาดรถเลยนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับสรุปว่าไม่เอาออกนะครับต้นนี้ก็เดี๋ยวเอาเบลอะไรมาดึงนะครับ
เดี๋ยวนั่นมาดึง เพราะว่ามันตัว
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ
ดอกเก่า
คลิปหน้าไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ